น้ำผลไม้ Orange juice น้ำส้ม Fruit salad สลัดผลไม้ Sandwich แซนด์วิช Hamburger แฮมเบอร์เกอร์ Orange ส้ม Tomato มะเขือเทศ Chicken ไก่ Ice cream ไอศกรีม Cake เค้ก Carrot แครอท Lunch บอกกอาหารกลางวัน What have you got for lunch? คุณทานอะไรสำหรับอาหารเที่ยง I have got sandwich ฉันทานแซนด์วิช Have you got any fruit? คุณมีผลไม้ไหม Yes, I have got some watermelon มีฉันมีแตงโม What have you got to drink? คุณมีเครื่องดื่มอะไร I have got some water ฉันมีน้ำเปล่า Fruit salad สลัดผลไม้ Ingredients ส่วนผสม Recipe ตำราตำรับ First ครั้งแรก Next ต่อมาถัดมา When และแล้วหลังจากนั้น When เมื่อ Finally ท้ายที่สุด The girl in an orange shirt is playing a computer game. มีเด็กผู้หญิงในชุดเสื้อสีส้มกำลังเล่นเกมคอมพิวเตอร์ Do exercise ออกกำลังกาย Take a shower อาบน้ำด้วยฝักบัว Clean teeth ทำความสะอาดฟันแปรงฟัน Headache ปวดหัว Toothache ปวดฟัน Stomachache ปวดท้อง Sore throat เจ็บคอ Cold เป็นหวัดหนาว What's wrong with Robert? โรเบิร์ตผิดปกติอะไร He has a headache. เขาปวดศีรษะ I have a toothache. ฉันปวดฟัน You should go to see the dentist. คุณควรไปพบหมอฟัน I have a cold. ฉันเป็นหวัด I have a toothache. ฉันปวดฟัน I have a headache. ฉันปวดศีรษะ I have a stomachache. ฉันปวดท้อง I have a sore throat. ฉันเจ็บคอ You should have your hot drink. คุณควรดื่มน้ำร้อน You should exercise. คุณควรออกกำลังกาย You should eat anything and you should go to see the dentist. คุณไม่ควรกินอะไรและคุณควรไปพบทันตแพทย์ You should eat sweet sweet คุณไม่ควรกินของหวาน You should go to bed. คุณควรเข้านอน I have a toothache. ฉันปวดฟัน I You should go to see the dentist. คุณควรไปพบทันตแพทย์ You should eat anything. คุณไม่ควรกินอะไร What's wrong with you, Joe? โจมีอะไรผิดปกติหรอ I have a headache. ฉันปวดศีรษะ You should go to bed. คุณควรเข้านอน How are you? คุณสบายดีไหม Oh, what's wrong? โอ้ มีอะไรผิดปกติ Don't eat anything, then go to see the dentist. อย่ากินอะไรหลังจากนั้นไปพบหมอฟัน Do you clean your teeth?
After meal? คุณทำความสะอาดฟันหลังมื้ออาหารเสมอหรือไม่ You should clean your teeth every meal. คุณควรทำความสะอาดฟันหลังมื้ออาหาร What a good idea. นั่นเป็นความคิดที่ดี Yes, you are right. ใช่ คุณทำถูกต้องแล้ว I have a toothache. ฉันปวดฟัน I am not well. ฉันไม่สบาย Do No, I don't. ไม่ ฉันไม่ได้ทำ Do you like pizza? คุณชอบพิซซ่าใช่ไหม Do you like doing exercise? คุณชอบออกกำลังไหม Is it difficult or easy for you? มันยากหรือมันง่ายสำหรับคุณ Can you run fast? คุณสามารถวิ่งได้เร็วไหม What is your favorite sport? กีฬาอะไรที่คุณโปรดปราน Do you eat breakfast? คุณรับประทานอาหารเช้าไหม Do you eat a lot of vegetable? คุณกินผลไม้มากไหม You clean your teeth after meal? คุณทำความสะอาดฟันหลังมื้ออาหารใช่ไหม <coughs> Do you exercise? คุณออกกำลังกายใช่ไหม Do you like drink water? คุณชอบดื่มน้ำใช่ไหม Do you sleep eight hours at night? คุณนอนหลับแปดชั่วโมงต่อคืนใช่ไหม Do you watch a lot of T V? <coughs> คุณดูทีวีมากใช่ไหม Do you get cold cold often? คุณเป็นหวัดบ่อยไหม Do you eat snack between meals? Bread with milk? อุ๊ยโทรศัพท์ได้ตอบใหม่หมดเลยอ่ะ โอ้โห ความสะอาดฟันหลังมื้ออาหารใช่ไหม Do you exercise? คุณออกกำลังกายใช่ไหม Do you like drinking water? คุณดื่มน้ำได้ใช่ไหม Do you sleep eight hours at night? คุณนอนหลับแปดชั่วโมงต่อคืนใช่ไหม Do you water watch a lot of T V? คุณดูทีวีมากไหม Do you get cold often? คุณเป็นหวัดบ่อยไหม Do you eat snack between meals? คุณกินขนมระหว่างมื้ออาหารไหม Do you eat cake and chocolate? คุณกินเค้กและช็อกโกแลตไหม Always สม่ำเสมอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ I always go shopping after work. ฉันไปซื้อของสม่ำเสมอหลังจากเลิกงาน Usually ปกติ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ Normally Generally ทั่วไปธรรมดา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ Often บ่อยๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ Sometimes บางครั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Occasionally เป็นครั้งคราว สามสิบเปอร์เซ็นต์ Seldom นานๆครั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ Rarely Hardly แทบจะไม่เคย ห้าเปอร์เซ็นต์ Never ไม่เคย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ Do you eat a lot of fruit? คุณกินผลไม้มากไหม Do you walk to <clears throat> places near your house? คุณเดินไปสถานที่ต่างๆใกล้บ้านของคุณใช่ไหม Do you like doing exercise? คุณชอบออกกำลังไหม Do you sleep for eight hours at night? คุณนอนแปดชั่วโมงต่อคืนใช่ไหม Do you take a shower in the morning? คุณอาบน้ำด้วยฝักบัวในตอนเช้าใช่ไหม Do you clean your teeth every night? คุณแปรงฟันของคุณทุกๆคืนใช่ไหม Do you drink cola? คุณดื่มโคลาใช่ไหม Do you watch a lot of television? คุณชอบดูทีวีมากใช่ไหม Do you play a lot of computer game? คุณเล่นเกมคอมพิวเตอร์มากใช่ไหม Does it go? Yes, it does. No, it doesn't. Does she go? Yes, she does. No, she doesn't. Does he go? Yes, he does. No, he doesn't. Does Do you go? Yes, I do. No, you don't. I go. Yes, you do. No, you don't. They Do they go? Yes, they do. No, they don't. Do we go? Yes, we do. No, we don't. How many hours do you sleep at night? คุณตอนกลางคืนคุณนอนกี่ชั่วโมง What time do you go to bed? คุณเข้านอนเวลาเท่าไหร่ Name three kinds of drink. คุณชื่อเครื่องดื่มสามชนิด Name three kinds ไม่ใช่ Name four kinds of vegetable. ชื่อผักสี่ชนิด What do you have for lunch? คุณรับประทานอาหารเที่ยงอะไร What food can you eat every day? คุณสามารถกินอาหารอะไรทุกๆวัน Name two kinds of unhealthy food. ชื่ออาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพสองชนิดอาหารขยะ Name three kinds of healthy food. ชื่ออาหารเพื่อสุขภาพสามชนิด What exercise do you do? คุณออกกำลังกายแบบใด What do you have for dinner? คุณรับประทานอาหารเย็นอะไร What do you like to drink? คุณชอบดื่มอะไร What sport do you play? คุณเล่นกีฬาอะไร What do you have breakfast? คุณรับประทานอาหารเช้าอะไร Thank you. Bye bye.